ก็สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ถึงคิวแล้วที่พี่จะไปตีแพ็ค Clash of Titan ประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ เป็นตัวที่พี่อยากจะได้มากเลยนะ เจ้า deinonychus นะครับ โอเคก็มีแพ็ค Spino แพ็ค Challenge เนาะ แล้วก็แพ็คนี่เลยแพ็ค deinonychus นะครับแพ็ค Clash of Titan นะครับ ถ้าตีแล้วก็จะได้เจ้าตัวนี้เลย ของรางวัลอย่างอื่นก็ดินเอม่วง เงินเขียว อาหาร แล้วก็ deinonychus นะครับ เป็นตัวตั้งต้นที่จะไปทำเจ้าสกอร์เปียสเล็กเลยนะครับ โอเค พี่ก็ขาดเจ้าตัวนี้แหละที่ไม่สามารถจะทำได้นะ เข้าไปตีกันเลยดีกว่า ชุดแรก โอ้โหเขามีแต่ตัวม่วงทั้งนั้นเลยนะ แต่พลังของเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ทะลุ level max เนาะ ตัวที่2ก็จะต้องเป็นอินโดแรปเตอร์แหละ ตัวที่3เอานกทาเป โอเค น่าจะได้อยู่ตัวแรกแท้งสะสมแต้มไปก่อน น่าจะไหว มา โอเค อย่างนี้เราก็ต้องขอชาร์จก่อนเลย ชาร์จได้นะ โอเคมา ของเขามี2แต้มจะเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวนะ เอ้า เฮ้ยอย่าเพิ่งตีนะ ตีมาเรานอนเลยยังไม่ตีนะครับ โอเคเราก็ขอ ชาร์จต่อเลยมา ป้องกัน1โอ้โหดีนะเมื่อกี้ไม่ตี ตอนนี้มี2แต้มอย่าเพิ่งตีก็ดีนะโอ้โหแล้วตีมาเลย ตีมา2แต้มเราก็นอนสิครับ โอเคอินโดแรปเตอร์เราลงสนามมา เดี๋ยวก็จัดเลย2แต้มก็พอ2แต้มแล้วก็ป้องกัน3ไปเลยไหม ชาร์จ1ไป2แต้มไปนอนปังเรียบร้อยเจ้าอโลล่างปลา ต่อไปบาเกเฮอร์นะครับ มี3โจมตีมา3นะไม่เข้าเราเลย โอเค เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเจ้าทาเป เอาทาเป มาตีเลยก็ได้นะเนี่ย มาทาเปลงสนามมา แล้วก็โจมตีเลย ชาร์จไป3แต้มไปนอน ปังเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มาเลย มี4มันจะโจมตีเราแค่3แต้มเหลือ1โอเคไม่เป็นไรนะครับ อินโดแรปเตอร์กลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่ง ก็จัดเลยเนาะ5แต้มสบายๆ โอเคจัดเลยครับ5แต้มไป ป้องกัน1ไม่มีผลฟับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับในรอบแรกของการตีแพ็ค Clash of Titan นะ ได้ DNA ม่วง75นะครับ ไปรอบ2ต้องตี5รอบนะ โอ้รอบนี้จะต้องใช้ เอาเจ้าดิปโปเซราปิส ตัวแรกเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ต้องใช้บริการอินโดแรปเตอร์นะ Gen 1แล้วก็ต่อด้วย Gen 2เลยไหม นี่ดีกว่าโอเค ซุพันโนไททัน ได้อยู่นะ เราต้อง ชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม เปลี่ยนตัวไหม อุ้ยแล้วตีมาเลยนะ2แต้ม โอเคเรายังไม่นอน เดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1มาตีมาอีกสิ เปลี่ยนตัวแล้วนะทีนี้ แล้ว ไม่ทำอะไรด้วยโอเคได้เวลาบอกลาละ เราก็ขอชาร์จ4ป้องกัน1ใช่ไหม ยังคงมี3แต้มอยู่ แล้ว ตีมา3นะครับแต้มหมด โอเค อินโดแรปเตอร์ Gen 1เราลงสนามมา แล้วก็จัดเลยแค่2แต้มก็เพียงพอแล้วก็ต้องป้องกัน3ชาร์จ3ไป2แต้มไปนอน ปังเรียบร้อย โอเค โคมาสไปนัส มี4ตีไหม ตีมา4นะครับ เข้าเรา1แต้มยังไม่เป็นไร โอเคอย่างนี้เราก็จัดเลย แล้วก็ป้องกัน3ชาร์จ1ไป3แต้มไปนอนฟับเรียบร้อย จะไม่ได้ใช้บริการเจ้าสุพรรณโนไททันหรือเปล่า ตีมา4เลยมา โอเคตีมา4นะครับ เข้าเราแค่1ยังไม่นอน ไปเลยอินโดแรปเตอร์ จัดการได้3ตัวเลยนะ5แต้มเต็มๆไปนอนซะเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในครับในรอบที่2ของการตีแพ็ค Clash of Titan เนาะ รับ DNA ม่วงอีก75นะครับ ไปต่อรอบ3โอ้โห ต้องใช้เจ้านกทาเปก่อนเลยนะเนี่ย ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็ต้องใช้บริการ อินโดแรปเตอร์ เอา gen 1 2ตัวเลยเหรอ เอา gen 2สักตัวแล้วกันนะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ น่าจะได้อยู่นะ gen 2ก็ถึกอยู่ มา เราต้อง ชาร์จก่อน ของเขามี2จะตีมาไหม ตีมา2เลยนะ ดุจริงๆโอเคเราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1จะตีอีกไหม เปลี่ยนตัวแล้วนะทีนี้เหลือ1เขาเอาอินโดแรปเตอร์ gen 2ลงมา แล้วไม่ทำอะไรด้วยเอาละ เราก็ขอชาร์จ4เลย มา ป้องกัน1มี3แต้ม แล้วก็ตีมา3นะครับแต้มหมดเยี่ยมโอเคไปนอนไป อินโดแรปเตอร์ gen 1เจอกับอินโดแรปเตอร์ gen 2เราก็จัดเลย3แต้ม แล้วก็ป้องกัน3ชาร์จ2ไป3แต้ม gen 2ไปนอนปังเรียบร้อย โอเค ตัวนี้พลังโจมตีสูงจริง มา โจมตีมา4เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเลยนะ ไป5แต้มนะ ไปนอนก่อนเอาไปนอนชัวร์ๆไปก่อนโอเค ตัวสุดท้ายเจ้ายูดอนของเขา มี4ตีมา2เหลือ2แต้มพออยู่โอเคอินโดแรปเตอร์ gen 2เรา ลงมาจัดการตีผลต่างจะเป็น3แต้มแต้มพออยู่ไป จัดเลย5แต้มไปนอน3แต้มเต็มๆโอเค ก็ชนะไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค Clash of Titan รอบที่3เนาะ โอเคอะตึงดิ ได้ดีเอ็นเอม่วง75ไปต่อรอบที่4ผ่านมาเลยครึ่งทางแล้วนะ รอบนี้ ใช้ ครึ่งบกครึ่งน้ำหรอ หมดอะดิ ตัวอื่นเราก็ไปตีแพ็คอื่นแล้วเนาะ ก็น่าจะต้องใช้เจ้าคูลานั่นแหละ ตัวแรก อินโดแรปเตอร์ gen 1แล้วก็ ยูดอน ไหวนะ ได้อยู่โอเคไป เราต้องป้องกันนะกลัวมันเปลี่ยนตัวเจ้านก เมเทียมาตีเรา มี2เปลี่ยนตัวโอเค เห็นไหมนกเมเทียพลังโจมตีสูงมากอะ่ะ เอ้าแล้วยังไม่ตีอีก เราก็ขอชาร์จเลยนะครับป้องกัน1อย่าเพิ่งตี2แต้มก็อย่าเพิ่งตี โอ้โหแล้วตีมาเลยนะครับ2แต้ม ไม่เป็นไร โอเคไปนอนไปเจ้าคูลา อินโดแรปเตอร์เราลงสนามมา ก็จะมี5แต้ม จัด2แต้มเนาะ แล้วก็ป้องกัน2ชาร์จ1ไป2แต้มเมเทียไปนอน สาเรียบร้อย อินโดแรปเตอร์ gen 2ช่วงนี้เจออินโดแรปเตอร์ gen 2บ่อยนะ มี3ตีมาหมด3ไหม ตีมาหมด3นะครับ โอเคเข้าเราแค่1เดี๋ยวเราต้องจัดการเลยนะเนี่ย ต้องตีเลยอ่ะ3แต้ม แล้วก็ชาร์จ2โอเคตีเลย3แต้ม แล้วก็ชาร์จ2ไป3แต้มไปนอน gen 2ไปนอนโอเค ตัวสุดท้าย โจมตีมา4แต้มหมดเยี่ยม โอเคเดี๋ยวเจ้ายูดอน จัดการเลย6แต้มพออยู่นะ ไปเลยไป6แต้ม รายการป้องกันฟับ เรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบที่4นะครับค่อนข้างจะตึงหน่อยๆนะ โอเครับ DNA ม่วงอีก75นะครับไปต่อกันรอบสุดท้ายใกล้ได้แล้วเจ้า deinonychus มา โอเครอบนี้ก็ต้องใช้ นี่ก่อนเลย โมโนแล้วก็อินโด แล้วก็ อินโดลง2ตัวเลยไหม อย่างนี้แหละ ชัวร์ไปเลย โอเคมา เดี๋ยวเราต้อง ป้องกันก่อนนะ โอเค ของเขามี2โอ้โหของเขาตัวม่วงหมดเลยนะเนี่ย โจมตีมา2เข้าเราแค่1ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ขอป้องกันชาร์จไป 2แต้มตีมาอีกไหม2แต้ม ตีมาอีก2นะครับเข้าเราแค่1ยังทนได้อยู่ยังทนได้อยู่ โอเคตอนนี้เรามี4แล้วก็ bye bye เลยดีกว่าชาร์จ4 3แต้มตีมาให้หมด3มา อุ้ยเปลี่ยนตัว เหลือ2แล้ว ตีมา2โอเคแต้มหมดไป อินโดแรปเตอร์ของเราลงสนามมา ก็จัดเลย ให้แต้มพอดีแล้วก็ ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป2แต้มเพียงพอไปนอนอโลล่างปลานอนซะ โอเค ตัวที่2ของเขา มี4ตีมา4นะครับ เข้าเรา2ยังทนได้อยู่ แต้มหมด เราก็จัดเลย3แต้มแล้วก็ชาร์จที่เหลือป้องกันไป3แต้มไปนอน ฝับเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้วกลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่งมี4แล้วก็โจมตีมา3เหลือ1ไว้ทำไม ไม่มีผลนะเหลือ1อ่ะ โอเค มาแก้แค้นให้เพื่อนเลย ตอนนี้มี8แต้มก็ใส่เต็มแม็กละครับ8แต้มไป เข้า7ไปกระโดดตะคุบ ฟับ ฟับเรียบร้อย โอเคก็ชนะไปทั้ง5รอบนะครับของการตีแพ็ค Clash of Titan นะ ไปรับซองกันนี่ได้มาแล้วเจ้า deinonychus เปิดซองกันเลยได้ DNA ม่วงเงินเขียว อาหารแล้วก็นี่ได้มาแล้วเจ้า deinonychus ฟรีๆมาอีก1ใบนะ แต้ม JW อีก 1,300 เยี่ยม แล้วก็ ปลดล็อกนะครับโอเคก็ต่อไปก็ใช้ DNA ม่วงซื้อได้แล้วจะได้ปั้นเจ้าสกอร์เปียสเล็กได้สักทีเนาะ โอเคก็ ไปรับ DNA แดงกันโอเคได้อย่างละ50เรียบร้อย แคปซูลฟักตัวก็เต็มอยู่นะมันเร่งเวลาเหลือกลับมาเป็น10นาทีอีกแล้ว พี่วันก่อนยังเห็นเป็น เร่งเป็นชั่วโมงอยู่เลยเนาะ โอเคนี่ก็คือเจ้า deinonychus ที่พี่มีอยู่แล้ว2ตัวนะเป็น เลเวล20นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะปั้นให้เลเวล40ให้เร็วที่สุดเลยเพราะว่าพี่อยากจะปั้นเจ้าสกอร์เปียสเล็กเต็มที่แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ไม่ติดเงื่อนไขแล้วปั้นได้แล้วเจ้าสกอร์เปียสเล็กรอแป๊บหนึ่งนะ